Talk with Mom รายการพอดแคสต์ที่จะร่วมพูดคุย ถกถาม แชร์ความคิดเห็นระหว่าง ลูกสาว Gen Z และคุณแม่ Gen X
ผู้ปกครองหรือคนในครอบครัวอาจจะมี มุมมองที่แตกต่าง พอมีมุมมองที่แตกต่างก็อยากจะให้ลูกๆลองฟังเหตุผลของคุณพ่อคุณแม่แล้ว ก็อาจจะขอที่จะอธิบายหรือสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่ใหม่ แต่คุณแม่ฝากไว้นิดนึงว่าก่อนที่จะคุยกับคุณพ่อคุณแม่ เราลองทำการบ้านก่อนนิดนึง คือพยายามหาข้อมูลในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นอยากจะเรียน
อยากจะเป็น อย่างอย่างอย่างส่วนตัวเราเราเวลาเราสนใจคณะนี้หรือว่าต้องการที่จะเข้าคณะนี้แล้วก็หาข้อมูลแล้วก็สามารถบอกเขาได้ว่าเอ้ยคณะเนี้ยเรียนยังไงนะจบมาเป็นยังไงหรือว่าทำไมเราถึงอยากเรียนคณะนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมีข้อดียังไงข้อเสียยังไงแล้วก็คือเราต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเอ้ยเราทำข้อเราทำ การบ้านมาดีจริงๆ เราหาข้อมูลมาจริงๆ เราอยากจะทำสิ่งนี้เพราะว่ามันเป็นความชอบของเราจริงๆ เราไม่ได้ตามเพื่อนหรือว่าไม่ได้ตามกระแสสังคม แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เรารักแล้วว่าแล้วก็เราต้องการที่จะทำมัน หนูคิดว่าแบบอย่างน้อยคือ อย่างน้อยเราก็ได้ทำต่อให้สุดท้ายพ่อแม่จะเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยแต่ว่าเราพยายามที่สุดแล้วแล้วก็สุดท้ายก็คือความพยายามของเราอ่ะมันจะไม่ได้สูญเปล่าต่อให้สุดท้ายว่ามันไม่ได้สำเร็จตามเป้าที่เราคาดหวังไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะอย่างที่แม่บอกแต่ว่าระหว่างทางหนูเชื่อว่ายังไงมันต้องมีสิ่งที่เราได้มาระหว่างทางอยู่แล้วอะ
อืม
จริงๆแล้วประสบการณ์ระหว่างทางก็สำคัญพอๆกับเป้าหมายของเราเหมือนกัน เพราะว่าประสบการณ์มันก็ทำให้เราโตขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ คุณแม่ก็เลยอยากจะฝาก อ่า ลูกๆเนาะ ลูกๆคนไหนที่รู้สึกว่าอยากจะลองพูดคุยกับผู้ปกครอง พูดคุยกับคนในครอบครัว อยากให้ อ่า ท่านยอมรับในสิ่งที่เราเลือก บางครั้งมุมมองความคิดอาจจะไม่ตรงกัน แต่เราลองหาข้อมูลในสายงานหรือว่าสายอาชีพ สายที่เราเลือกที่จะเรียน ลองหาข้อมูลแล้วก็สรุปแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เราอาจจะต้องมีการยกตัวอย่างบางตัวอย่าง
ให้เขาเห็นภาพได้ชัดขึ้นเพราะว่าบางคณะมันก็อย่างเช่นคณะที่หนูอยากเรียนอย่างนิเทศเงี้ยคนฟังคนยุคแม่ก็อาจจะมองว่าเอ้ยมันคือคณะอะไรอะไรอย่างงี้ตอนแรกแม่ก็สงสัยว่าเอ้ยมันคืออะไรหรือแบบ
อืม อะไร อะไร อืม
มาเรียนมาเรียนมาแล้วมันเอาไปทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยหนูก็
อืมอืม
หาข้อมูลแล้วก็ไปเล่าให้คุณแม่ฟังว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะหนูอยากเรียนเพราะว่าอย่างนี้นะคือหนูคิดว่ามันเหมาะกับตัวเองเพราะว่าอย่างนี้หนูชอบเพราะว่า แบบว่าทำทำแล้วหนูคิดว่าหนูจะมีความสุขในระหว่างที่เรียนแน่นอน
อือฮึ
คือจริงๆแล้วอย่างเราเรารู้สึกว่า เราไม่ได้มีภาพที่ ยิ่งใหญ่อลังการว่าเฮ้ยเราเรียนคณะนี้เราจบไปเราต้องแบบทำงานอย่างนี้อย่างนี้เลยหนูรู้สึกว่าเราเราเองก็ยังไม่ได้มีภาพชัดขนาดนั้นอาจจะเป็นด้วยว่า
อืม
สังคมหรืออะไรอย่างนี้แต่เราแต่เรามั่นใจว่า อย่างน้อยเรามั่นใจว่าเราชอบอะไรและเราไม่ชอบอะไรอย่างน้อยเราคิดว่าถ้าเราเรียนคณะเนี้ยอย่างน้อยอ่ะเราจะมีความสุขระหว่างที่เรียนเราดูหลักสูตรแล้วเฮ้ยวิชานี้น่าเรียนเราอยากเรียนเรารู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็จะมีวิชานี้แหละที่ว่าเราเข้าไปแล้วเราจะอยากเรียนกับมันจริงๆอยากเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองกับมันอะไรอย่างนี้
อืม อืม
คิดว่าอันนี้มันก็สำคัญเหมือนกัน
อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้แม่ก็เห็นด้วยนะคะอย่างโดยส่วนตัวคุณแม่เองโดยปกติแล้วกับน้องก็จะไม่ค่อย อ่าเขาเรียกว่ามีมุม มุมมองที่ขัดแย้งกันเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว อันนี้แบบประเด็นหลักๆเลยคุณแม่มักจะเอาตัวน้อง อ่า เป็นที่ตั้งว่า ลูกชอบอะไร แล้วก็แต่ว่าน้องก็ต้องทำการบ้านอีกนิดนึงตรงที่ว่า อ่ะสิ่งที่ลูกชอบ มันจะทำให้เกิดผลลัพธ์อะไร และสิ่งที่ลูกชอบ ลูกเรียนจบมาลูกจะทำในรูปแบบไหนแล้วมันจะต้องไปในทิศทางไหนอย่างน้อยคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะถ้ารู้ว่าสิ่งที่ลูกชอบหรือว่าสิ่งที่ลูกเลือก มันไปในทิศทางที่ดูแลตัวเองได้หรือว่าจะทำให้เขาเรียนจบมาแล้วก็ประกอบอาชีพ อาชีพไหนก็ได้นะคะแต่มันจะต้องเป็นอาชีพที่เลี้ยงดูตัวเองได้แล้วก็ทำให้อนาคตเขามีความมั่นคงคำว่ามั่นคงในชีวิต จริงๆแล้วมันก็เกิดขึ้นได้ทุกอาชีพค่ะคุณแม่มองว่าอย่างนั้นแต่ขึ้นอยู่ที่ตัวเขาว่าเขาจะสามารถพัฒนาอาชีพที่เขาเลือกอะให้ดีที่สุดได้แค่ไหน คุณแม่มักจะบอกลูกเสมอว่า ถ้าอาชีพไหนก็ช่างถ้าเรารักแล้ว เราจะมีความสุขเวลาได้ทำมัน แล้ว อย่าหยุดกับการพัฒนาอาชีพที่เรารัก แล้วทำไม่หยุด แล้วก็มุ่งมั่นมีเป้าหมายแล้วก็ทำให้สำเร็จ ทุกอาชีพก็จะมั่นคงแล้วก็ สามารถที่จะทำให้เรามีชีวิตที่ สุขสบายหรือว่าอยู่ในสังคมได้อย่าง ภาคภูมิใจด้วยค่ะ
อย่างน้อยเราจะแบบถ้าเราทำในสิ่งที่เราชอบหรือเป็นสิ่งที่เราเลือกอย่างน้อยมันก็จะ เวลาเราตื่น <laughs> ตื่นขึ้นมาเราจะรู้สึกเราอยากไปทำสิ่งนี้อย่างน้อยเราอยากจะทำสิ่งนี้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามันก็เป็นกำลังใจในการที่ทุกคนจะใช้ชีวิตหรือว่าพัฒนาตัวเองกัน
อ่าใช่ใช่
มากขึ้นอะไรอย่างงี้
โอเค
แต่ว่าก็ จริงๆแล้วก็อยาก อยากบอกทุกๆอยากบอกพ่อแม่หรือผู้ปกครองทุกคนว่า หนูเคยเคยไปเจอข้อความหนึ่งที่เขาบอกว่า ผู้ใหญ่ก็เคยเป็นเด็กมาก่อนไม่อยากให้ลืมหัวข้อนี้เหมือนกันว่าตอนคุณเป็นเด็กคุณเจอเหตุการณ์นี้แล้วคุณรู้สึกยังไง
อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่
ก็ไม่อยากให้ลืมว่า ลูกของคุณก็เหมือนคุณในตอนเด็กนั่นแหละค่ะ พอมันผ่านไปแล้วบางคนก็อาจจะหลงลืมว่าตอนที่เราเป็นเด็กสิ่งที่เราทำกับลูกเราก็อาจจะไม่ชอบอย่างนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยไม่อยากให้อะไรที่เราไม่ชอบเนาะเราก็อย่าไปทำกับคนอื่นดีกว่าแล้วไม่ไม่มีใครโตมาแล้วแก่เลยนะคะ
อันนี้เป็นการเหน็บแนมเล็กน้อยนะคะ
ไม่มีใครโตมาแล้วแก่เลย
อันนี้ถ้าสมมติว่าชอบนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีนะ คุณแม่ฝากให้ลูกๆชวนคุณพ่อคุณแม่มานั่งดูด้วยกันนะคะ เผื่อที่จะได้เห็นกันสองมุม
อืม
ในด้านมุมของคุณลูกด้วย แล้วก็ด้านมุมของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็มีอะไรติชมเข้ามาได้ คุณแม่คุณแม่ก็จะฝากไว้ว่าให้นึกถึงเจตนาของพ่อแม่เป็นหลัก เราจะได้ไม่โกรธไม่งอนพ่อแม่เนาะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่าง การกระทำบางอย่างอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบ เป็นสิ่งที่ลูกไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้น แต่อย่าเพิ่งโกรธ อย่าเพิ่งงอน ให้เรามองถึงเจตนา เจตนาของพ่อแม่เป็นยังไง และถ้าจะให้ดีควรเปิดใจคุยกัน ทั้ง
ใช่
ทั้งผู้ปกครองแล้วก็ลูกๆเนาะ
ผู้ปกครองก็ คิดว่าก็ต้องเปิดใจแล้วฟังลูกด้วยแล้วฟังเหตุผลถ้าเขามีเหตุผลจริงๆก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจรับฟังแล้วก็เปลี่ยนมุมมองเพราะว่าจริงๆแล้วคิดว่าโลกโลกยุคนี้อะค่ะมันเป็นอะไรที่มันไปเร็วข้างหน้ามันไปเรื่อยๆโดยที่บางครั้งเราก็อ่าหมุนตามหรือปรับตัวไม่ทันเพราะฉะนั้นบางทีสิ่งที่ลูกคุณอาจจะทำอาจจะเป็นสิ่งที่คุณมองว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรอในอนาคตเฮ้ยมันไม่มีทางเกิดขึ้นคุณไม่รู้จักคุณไม่เคยเห็นมาก่อนแต่ว่ามันมันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์น้อยแต่มันไม่ได้แปลว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้น
ด้วยกับในสิ่งที่ตัวเองคิดอยู่ที่อยากจะเรียนอลองดูลองดูใหม่นะ สู้อีกสักตั้งหนึ่งก็ได้ ไปหาข้อมูล หา อะไรที่เกี่ยวกับสายงานที่ตัวเองอยากจะเรียน ลองไปเก็บข้อมูลแล้วลองมาอธิบายให้พ่อแม่ฟัง ถ้าเป็นไปได้ลองหาข้อมูลของคนที่สำเร็จแล้ว หรือตัวอย่างของคนที่สำเร็จแล้วในสายงานนั้นๆ มาอธิบายดูนะคะ และก็พยายามตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ให้พ่อแม่เห็นภาพว่าสิ่งที่เราต้องการเรียนต้องการทำนั้นมันดียังไง หาข้อมูลว่ามันดียังไงสำหรับตัวเรา
แล้วก็สิ่งสำคัญเลยคืออยากให้ทุกคนน่ะเชื่อมั่นในศักยภาพแล้วก็ความสามารถของตัวเองว่าเราอ่ะสามารถทำสิ่งนี้ได้จริงๆเราสามารถมีความสุขกับสิ่งนี้ได้คือจริงๆแล้วหนูรู้สึกว่าการเลือกเรียนในสิ่งที่ชอบอ่ะมันทำให้เรามีความสุขระหว่างที่เรียนคือมันก็จริงอยู่ค่ะที่ว่าไม่ใช่ทุกต่อให้มันเป็นสิ่งที่เราชอบก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่มีด้านที่เราไม่ชอบแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ อย่างน้อยคิดว่ายังไงมันมันมีด้านที่ชอบมากกว่า
ค่ะ
แล้วอย่างน้อยมันระหว่างที่เรียนเราก็มีความสุขเนาะไม่ใช่มีความสุขแค่วันที่รับปริญญาหรือวันที่
ใช่ มองมองในมุมของผู้ปกครองแล้วกันเนาะอ่าถ้ายังไงฝากไว้ให้คิดนิดนึง อย่ามองที่การกระทำเพียงอย่างเดียว แต่ให้มองที่เจตนาว่าพ่อแม่คิดอะไรกับคุณนะคะ คุณแม่ฝากไว้แค่นี้
โอเคค่ะวันนี้ก็จบแค่นี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ